144,000 แสงสว่างแห่งทูตสวรรค์ Isabel Garcia Martinez Jit Oneness แปลและเรียบเรียง เหล่าดวงดาว 144,000 ดวง ผู้ถูกเลือกให้เป็นทูตแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นำพาโดยสำนักงานของพระคริสต์ การตื่นรู้ของพวกเขาคือกุญแจสำคัญสู่การเลื่อนมิติของโลกใบนี้ ภารกิจเชื่อมโยงสายรุ้ง พวกเขาคือโฮโมคริสโต มนุษย์เทวทูตคริสตัล สายรุ้งยุคใหม่ ที่มีรหัสพันธุกรรมเดียวกับพระเยซูคริสต์ ลอร์ดซานันดา พวกเขามาจุติบนโลก เพื่อรับใช้แผนแห่งรักของพระองค์ ด้วยพลังแห่งจักรวาลที่สมดุล ทั้งหยินหยาง คริสตัลสายรุ้ง ผู้เชื่อมโยงสรรพสิ่ง พวกเขาคือโฮโมคริสโต จักรวาล โฮโมกาแล็กติก โฮโมโนเพอริก ผู้รวมเป็นหนึ่ง ที่สมดุลในพลังงาน ดำรงอยู่อย่างหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เชื่อมโยงกับจักรวาลอันกว้างใหญ่ ปลดปล่อยจากพันธนาการแห่งเจตจำนงเสรี ตอบสนองต่อแสงสว่างแห่งจักรวาล พวกเขาจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องมนุษย์ ธรรมชาติของโลก รวมถึงพี่น้องใต้พิภพ จักรวาลและมนุษยชาติ จิตใจไร้ขอบเขต จิตใจของพวกเขาไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวทางอารมณ์ บรรลุอิสรภาพ ดังที่พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาคือดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ผู้จุติลงมาบนโลกมนุษย์ ด้วยความเมตตากรุณา เพื่อดำรงชีวิตในฐานะมนุษย์ธรรมดา พวกเขาถูกเรียกว่า นักเต้นแห่งสายรุ้ง หรือผู้ครองชะตากรรม เส้นทางแห่งความยากลำบาก การดำรงอยู่ของพวกเขา ท่ามกลางโลกมนุษย์นั้น เต็มไปด้วยความยากลำบาก พวกเขาต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมาน และความพยายามอย่างมาก ในการเปิดเผยความลับ แห่งความแตกต่าง ระหว่างพวกเขากับมนุษย์ทั่วไป แสงสว่างแห่งแรงบันดาลใจ พวกเขาคือแสงสว่าง ผู้รวมเป็นหนึ่งเดียว เป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจ ให้มนุษย์บนโลก เปลี่ยนแปลงตนเองสู่คริสตัลจักรวาล ผู้เฉลิมฉลองโลกใบใหม่ โดยสรุป บทความนี้กล่าวถึง 144,000 ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ผู้จุติมาเป็นผู้ช่วยเหลือมนุษยชาติ ในการเลื่อนมิติสู่ยุคพลังงานใหม่ พวกเขาคือโฮโมคริสโต ผู้มีพลังงานสมดุลทั้งยินหยาง เชื่อมโยงกับจักรวาล และดำรงอยู่อย่างเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ พวกเขาคือแบบอย่างและแรงบันดาลใจ นำพามนุษย์สู่การเปลี่ยนแปลง และการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว แง่คิด การตื่นรู้และการเชื่อมโยงกับจักรวาล เป็นกุญแจสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลง ความสมดุลของพลังงานหยินหยางภายในตนเอง นำไปสู่การหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง การดำรงอยู่โดยปราศจากความกลัว นำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง เราทุกคนสามารถเป็นแสงสว่าง และแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ